สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือนาฬิกาแบรนด์ Ferrari นะครับ แล้วก็เรามาตัดสายหนังจระเข้แท้2ด้านนะครับสายเลยนะครับก็เป็นสายแนวเร้กเก้นะครับ สามารถใช้ buckle เดิมได้นะครับเรือนนี้เพื่อนๆก็บอกว่าเอ๊ะอยากให้จัดแบบเจ็บๆให้หน่อยนะครับผมก็จัดให้เลยนะครับนี่ด้านหลังสีเขียวนะครับ ด้านนอกสีแดงนะครับแล้วก็เอาสายมาสลับกันนะครับแบบนี้นะ แล้วส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณชุดละ 4,000 บาทนะครับเนี่ยอย่างของเดิมนะสายเก่ามันเปื่อยนะครับเปื่อยหมดแล้วนะครับก็มาสั่งทำใหม่นะครับแล้วหนังที่เรามาใช้ก็เป็นหนังจระเข้แท้จริงๆเลยนะครับเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็จะเลือกลายเลือกสีได้เป็นสายจระเข้แท้นะครับแท้ 100% เลยนะครับเอามาย้อมสีทำสีเอามาขัดเอามาแต่งแล้วก็ตัดเข้ารูปนะครับสายจะนิ่มนะครับหนังจะเป็นหนังจระเข้นิ่มนะไม่ได้เอาส่วนที่มันแข็งนะครับ นี่นะครับอย่างเรือนเนี้ย เพื่อนๆเขาก็บอกเอ้ยจัดมาเลยนะครับนี่2ชุดก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะครับ แล้วก็บอกว่าให้สลับให้หน่อยนะครับผมก็สลับใส่ให้ไปก่อนนะครับ เจ้าของเขาก็ชอบนาฬิกาแนวเฟอร์รารี่นะครับ โอเคแต่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่ารับทำเฉพาะแบรนด์ Ferrari นะครับแบรนด์นาฬิกาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สวิสเป็นญี่ปุ่นนะครับไลน์มาคุยกันโทรมาคุยกันนะครับใครอยากจะทำสายหนังจระเข้นะครับให้มันแบบเดิมเหมือนเดิมแล้วก็โค้งเข้ารูปโค้งเข้าข้อมือ นะครับหรือใครอยากจะทำสีที่ไม่เหมือนใครนะครับเพิ่มมูลค่าให้นาฬิกาของคุณนะครับ นี่ร้าน Watch2V ก็รับทำครบวงจรเลยนะครับตัดสายหนังจระเข้สายหนังวัวนะครับสายหนังปลากระเบนหรือสายหนังงูเราก็รับทำครบวงจรเลยนะครับส่วนระยะเวลาในการทำก็ใช้เวลาทำประมาณสัก 3-7 วันนะครับถ้ารีบถ้าเร่งก็แจ้งผมได้แต่ก็ เร็วสุดอะก็ไม่เกิน3วันเพราะว่าค่อนข้างจะทำยากนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นงาน handmade นะครับขอย้ำว่าเป็นงาน handmade นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัด ก็ส่งสายเก่ามาเป็นแบบให้ผมทำให้ได้เลยนะครับนี่เราก็จะใช้ทั้งหนังจระเข้ข้างนอกและข้างในเลยนะ มันจะไม่อมเหงื่อแล้วก็โดนน้ำได้นิดหน่อยไม่เหมือนกับบางร้านหรือบางเจ้าเนี่ยเขาจะใช้ข้างหลังหนังวัวนะครับถ้าหนังวัวมันก็จะเปื่อยไวแบบนี้นะครับถ้าใครที่ทำหนังจระเข้ผมก็เอาหนังจระเข้ใส่ให้ทั้งข้างนอกข้างในเลยครับโค้งเข้าข้อมือเลยแล้วก็รับประกันสายให้ด้วย6เดือนเต็มโอเควันนี้ผม Watch2V ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ